โดนกันเอง เฮ้ยป๋าอ๋อฝาก ยิงมือเดียวแม่งเลย ต่อหน้าต่อตาเลย
บ้านมันยิงไม่ได้เลย
โอ้มันยิงลาดออกไปอย่างนี้ ไกล โอ้ เออฮะ เออเพราะมันสู้ลมไง ถ้าน้ำเรียบมันถึงจะขึ้นช้า อ๋อ มันต้านลม นี่ก็ขึ้นโอ้โห ไอ้หวายไม่เมาอ่ะ เพราะน้ำมันเน่าสุดๆเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ขาดหรือว่าลงมาแบบนั้น อ๋อเช็ดหลักโอ้ดีไม่กระเด็นกลับมาทางนี้ เอียงเอียง เดี๋ยวกลิ้ง โคตรไกลเลยเฮีย ไม่น่ายิงเลย เอ้า โอ้ยสวย โดนป่ะ สวยสวย เหมือนไอโดอะ ไอ้ไหว นั่น ตรงเม็ดพอดีเลยนะ ขึ้นตรงลูกดอกลงไปตรงเม็ดพอดีเลย
ว่าจะไปยิงมันถอดเกล็ดยาก
<laughs>
ไก่ขึ้นหลังอ่ะ
มันเป็นไรกินทั้งเกล็ด กินยันเกล็ด เนี่ยที่ยิงไม่โดนเนี่ยไอ้ที่ขึ้นเร็วๆอ่ะ มันไม่ได้ลงตรงนะเนี่ย เพราะน้ำมันตื้น มันขึ้นแล้วมันวิ่ง เราไม่รู้มันไปไหนมั่ง
แน่ก่อน
เออมันพลึบแล้วมันต้องแถ่เลยเพราะน้ำแค่หน้าอกนี่มันไม่ลงตรงอยู่แล้ว
เมื่อเช้ายังลอยอยู่เลย
เหรอ
ลอยพอยิงนะซึ่งจะลง
เออ ไอ้ที่ขึ้นเร็วๆเนี่ยมันปลายค้างพึบแล้วออกค้างเลย เฮ้ยโอ้โหน้ำป่นไปด้วย โดนกันเอง หรือโดนกันเองไง ฮะ โดนเหรอ โดนกันเองหรือโดนไกล ลูกเราก็อยู่นั่นแหละ โดนกันเอง โดนกันเอง เฮ้ยป๋า เฮ้ยป๋า ไม่รู้โดนใครเนี่ยสองดอกเนี่ย โดน ฮะ หลุดไปแล้ว ดิ้นตูมเดียวหลุดเลย เนี่ยเอายอดป่องเนี้ย เฮ้ยมันจะตายแล้ว ไม่น่ารีบยิงเลย ไม่โดน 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 ยี่ตกใจ ไม่น่ารีบเลย ตกใจ ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ถึง2 เมตร เอาจนได้ ทัน ไปแล้ว โอ้ เฮือกสุดท้ายมันเนี่ย ฮัลโหล อ๋อฝาก ยิงมือเดียวแม่งเลย ฝากบ้านทับ3ไว้ครับ ครับเดี๋ยวเขาจ่ายให้ครับ ครับ ลาซาด้าแม่งเสือกมา ฮะ ลงมา ฮะ ได้ เมื่อกี้เราลงตรงไหนปะ ก็นี่เราก็ลงนี่ไง เออนี่ไงลอยลง หรือมาทางนู้นปะ เลย เออเนี่ยมีช่องลงเนี่ย ซ้ำด้วย โอ้ยกาย ใครเบนซ์อ่ะ ไม่ใช่
ไอ้ยังเห็น
เพราะผมก็ประสานข้างเรือยิงไม่โดนไปทีนึง ตัวเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ ตัวนี้ย่อมหน่อย ตัวนู้นใหญ่
ยิงไก่จ้อนก็พอแล้ว
นี่คนยิงใช่ไหม
เป็นยังไม่ได้
เปล่าคนยิงในน้ำ
อ๋อเออใส่เสื้อเหมือนกัน ได้ตัวเดียวครับ เทโพน็อก น้ำมันกัดจะตัวแดงเลย ยิงผิดกันเยอะครับ เดี๋ยวลองดูน้ำหนักครับ จะถึง5 โลไหม ดูด้วยสายตาก็ว่า5 โล 4 โล 6ครับ เบาครับ ตอนยกที่บ้าที่นั่นก็กะแล้วว่ามันเบา ปลามัน น้ำไม่สมบูรณ์ครับปลาน้ำแห้งแล้วก็มาเจอน้ำเสีย ปลาไม่สมบูรณ์4 โล 6 4610